เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นน้องหนูเว้ยน้องหนูแบบที่มันเป็นแบบน้องหนู skin ผู้หญิงนะทุกคนก็แบบว่าวันนี้ผมมาแบบพานัสซีมาเล่นแบบ map dropper นะทุกคนก็เป็น map กระโดดให้ลงหลุมอะไรประมาณนั้นทุกคนผมจะแกล้งจีบมันเว้ยทุกคนโดยการเป็นน้อง หนูแฮมสเตอร์ตัวนี้ทุกคนก็แบบว่าจะเป็นไงก็นัสซีมันไม่ได้เล่นมายคราฟนานแล้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าผมไม่ได้ชวนอัดคลิปนานแล้วทุกคนก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคนก็สปอนเซอร์คนไหนอยากจ้างรีวิวก็จ้างด้วยนะครับโอเคทุกคน let's go
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
เฮ้ยทุกคนมันมาแล้วว่าวู้ฮู้
อยู่กับ map Dapper Dopper เดอร์บอบ Dropper นะครับผมโอเค
map dapper dropper what the fucker โอ้โหก็เดี๋ยวผมพามันมาเล่นอะไรไม่รู้ทุกคน
อันนี้คืออะไรอะ YouTube ขี้เกียจเข้าลิงก์ วันนี้เราก็มาเล่น map Dropper ใช่ไหมมันคือแบบ map Dropper ใช่ไหมใช่โอเคนั่นแหละ
ผมจะปรากฏตัวเลยดีไหมทุกคนปรากฏตัวเลยไหม ปุ๊บปรากฏตัวเลยแล้วกันทุกคนฟิว
ด็อกเตอร์โจนเนสโฮเป็นคนสร้างโอเคก็ไปเริ่มกันเลย
เฮ้ยแล้วมันด่าใครนะ ใครอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยใครอะ ไม่ใครอะหนู
เธอชื่ออะไร
อะไรอะไรหนูเธอชื่ออะไรชื่อนะครับผมอันนี้ใครอะ
เราเข้าเซิร์ฟ
ชื่อหนูเหรอ
มาเล่น map
หนู อีหนูอีหนู
ใช่ใช่ใช่
เราเข้าเซิร์ฟมาเล่นแบบใช่หรอ
ใช่ใช่โอ้โห
เราเป็นหนูใช่หรอ
ใช่ทุกคน
อีหนูเรียกอีหนูได้ไหมอะเรียกอีหนูเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งดิ
เฮ้ย ฟิวหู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 
ยังไม่ได้เตรียมพร้อมยังเลยอ่ะ
อึ๊บนี่ไงโอ้โห dropper อันแรกทุกคนโอ้โห
กระจอกแค่นี้ ไปไงต่อ อ่ะจะมาเล่นด้วยหรอ
เธอมา
อันนี้คือจะมาเล่นด้วยหรอ
กะใคร ใช่ใช่ทุกคนผมจะมา
เธอมากับใครมาคนเดียวครับน้อง
แบบ ผู้ชายหรอ
ต้องไปไหนต่อ
ไปไหนต่อเดี๋ยวทุกคน
ผู้ชายเหรอใช่ครับผู้หญิงค่ะแล้วใจพูดงี้ไหมเออ
ตามเรามาทุกคนตามเรามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยทุกคนนี่นี่นี่มึงโง่ตาบอดสีนะนี่
ตามเรามา ไปไหนอ่ะยังไม่เห็นเลยไหนวะ หายไปไหนแล้ววะ ไหนอ่ะอ๋อ
มาอย่างนี้เว้ยผมจะพา
โอเคตามแล้ว
ไปตรงสีทองแล้วทุกคน
อ๋อมันให้บินเหรออ๋อบินไปแต่ละด่านเหรอ
ปิ้วพาตรงสีทองทุกคนสีทอง
ไปไหนอะ ด่านทองเหรอโอเคจะไป
ฟิวเอิบนี่ไง
ครับน้องบ่าว
pixel art อะไรอ่ะฟืด
เฮ้ยนี่มันเลเวล 8เลยเนี่ย อุ้ย
อะไรวะอะไรวะทุกคน
แล้วมันต้องเริ่มเหรอเริ่มไงอะ
โห โดดไปเลย
เริ่มไงอะไม่เห็นเริ่มเลยอะ
โดดไปเลยฟิวนี่ไง
โดดอ๋อต้องโดดอ๋อโอเค
ชึบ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 โอ้โห
มันกระจอกว่ะแค่นี้
โอ้โหกระจอกเหรอวะนี่ผมจะพามาเล่นนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวสักพักผมจะแบบ
อ่ะ <laughs>
game mode แล้วก็แบบ
ปึ๊บ
มาช่วยมันนะทุกคนผมลืมปิดเมฆด้วยทุกคนเมฆมันบังอ่ะ
อ่ะ <laughs> มันต้องโดดทีละคนหรือเปล่าวะทำไมมันตายพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวมันต้องเปิดอันนี้มาทุกคน
ต้องโดดทีละคนมาทุกคนชึบชึบชึบ
นี่เปิดมองเห็นเยอะๆเฮ้บ
มองเห็นได้เยอะโอ้โหฟิว
เฮ้บอ่ะ
ว่า
เหมือนเดิมอ่ะ
มันตายเอาทุกคนโอ้โหผมปิดเมฆกันแล้วกันทุกคน shader detail แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ
เอ๊บ
off ไป
อ่ะไม่ได้ไม่ผ่านโดดไม่เป็น
นี่ทุกคนปึ๊บโอ้โหอันนี้ไปไหนต่ออ่ะแล้วก็มานี่เหรอปึ๊บนี่ไงทุกคน
เอ๊บ สารภาพ
T P S A S P โอ้โห
เอ๊บ เฮ้ย เกินไปเปล่า
เรา ช่วยไหมเราช่วยไหมทุกคนโอ้โห
เราช่วยไหมช่วยไงอ่ะ
โอ้โห
เอ๊บ
บอกรักเรา
เอ้ยมันโอ้ยมันมองไม่เห็นอ่ะลายตาว่ะ
บอกรักเรา เดี๋ยวช่วย
ลายตา
บอกรักเราเดี๋ยวช่วยทุกคนดูดิ
ด้วยช่วย ช่วยด้วยบอกแล้วเรา ไม่ทำไมต้องบอกอ่ะบอก
เดี๋ยวช่วยไงเออบอกรักเดี๋ยวช่วยชึบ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 
ไม่บอกได้ไหมอ่ะ เฮ้ย
ไม่บอก
ช่วยก็ช่วยทำไมต้องบอกรักไม่เอา
ไม่บอกก็ผ่านเอง เชอะ
ไม่บอกว่าไม่ผ่านก็ผ่านเออ
เชอะด้วย
ดูเด้อดูเด้อดูเด้อน้องน้องบ่าว
ลัดแหล่ด้วยอ่ะทุกคนผมจะไม่ให้มันผ่านนะทุกคนขอดูเลย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยผ่านแล้วยัง
วาย วายวายทุกคนวายวาย
พูดไปงั้นแหละ เฮ้ย อ่ะ
บอกรักก็ผ่าน
อยู่เมื่อกี้เหมือนจะผ่าน
ละ บอกรักก็ผ่านแล้วทุกคนดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยผิดทางเชี่ยเฮ้ย
ทีทุกคนมันจะได้จริงไหมทุกคนซีเนี่ยมันแบบมันโสกังนะแบบโสกังอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย หัวรักก็ผ่านแล้ว
บอกรักครั้งเดียวก็ผ่านแล้วทุกคน ชื่อมันบอกว่ามันเป็นรูปยูทูบเบอร์อะไรด้วยนี่หว่าทุกคนโอ้โห
ทำไมอ่ะทำไมต้องไม่บอกเงี้ย
ยอมไหมล่ะโอ้โหยอมไหมล่ะทุกคน
เขี่ยบอกว่ะ เหนื่อยยอมไหมไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมครับน้องเฮ้ย
ชึบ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  อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เราชอบเธออะ
อ๋อ
แบบว่า
รู้แล้วรู้แล้ว
เสียง เท่ดี
เฮ้ย
เหมือนหมา
เฮ้ย
<laughs>
เรา
เราชอบเธอแบบว่าเสียงเท่ดี
เราจะเอาแบบว่า <coughs> เหมือนหมาเฮ้ยเกินไม่บอกแล้วอย่างงี้ไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่ทุกคนเราช่วยมันกันละกันเพราะแบบว่ามันแบบ
เฮ้ย ท้อว่ะ
อ่ะช่วยมันหน่อยละกัน
เฮ้ย เนี่ยผ่านแล้วเป็นไงโคตรโหด
ช่วยละกัน ข้อหา
กระจอก
เราด่า
กระจอกข้าระดับเฮ้ยกระจอกไง
นี่ไง level complete ทุกคนแล้วก็ปึ๊บอ๋อ
ไปไหนต่ออ่ะแล้วมันต้องไปยังไงอ่ะอ๋อกดปุ่มโอเค
ไม่ต่อวะทุกคน
กดปุ่มกดปุ่ม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปุ่มกดปุ่มเฮ้ย
อ๋อสีทองเราผ่านแล้วทุกคนสีทองเราผ่านแล้วเดี๋ยวผมต้องพามานี่ไว้ทุกคน
กระจอก อุ้ย
มานี่มานี่เอา
อุ้ย เดี๋ยว
เอา นี่ทุกคนมานี่มานี่ฟืบนี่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 
เฮ้ย ไปด่านไหนดีอ่ะเฮ้ยด่านนั้นเหรอโอเคจัดไปแค่นี้กระจอกไม่ธรรมดาเอ้ยไม่
ชืบ เอิบนี่ไง small world อ่ะทุกมา
ธรรมดาเอ้ย
small world มาทุกคนเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย โดดไงวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหมันคือแบบกระโดดเลยเหรอทุกคน
เฮ้ยโดดไงอ่ะ
ปิ้วนี่ทุกคน
มันไม่ได้ให้โดด
ปิ้ว
หรือเปล่า
นี่ไงทุกคนปิ้ว
ไม่ให้ทำอะไรอุ้ย
โดดนี่ไงมันให้โดดทุกคน
อ๋อกระโดดโอเคได้อยู่
อ๋อมันมีปีกมาด้วยเหรอทุกคนนัสซีมันมีปีกด้วยว่ะทุกคนนะผม
สบาย ปากกลัวของพี่
ถือว่าปีกมาด้วยแล้วกันทุกคนมันจะได้แบบสมเสร็จอะไม่ใช่สมเสร็จ <laughs> สมไก่เอ้ยไม่ใช่สมไก่สมกิจเอ้ยไม่ใช่สมกิจสมตองอะสมปงกับสมเปงอะนะ
ก็โดดไม่ได้นี่หว่า อ๋อ เฮ้ย กระจอก เฮ้ย ไปไงอ่ะไปไม่ได้อ่ะ
มานี่มานี่ทุกคนปิ้วมันต้องไปไหนวะทุกคนนี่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 ตรงนี้เลยปิ้วนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ผมว่าต้องทางนี้แน่เลยทุกคน
เฮ้ย เออ เออ อ๋อจะไปนู่นไปนู่นโอเค
นี่ไงเชิบเชิบเชิบ เยิบเอาเยิบเอา
แฟว
เยิบนี่ไงไปไหนต่อวะทุกคนนี่ปึ๊บโหด้านนี้ง่ายเลยทุกคน
แฟว
เธอรักเราไหมนี่ทุกคนผมจะถามเลยนะ
ไปไหนอ่ะ เธอเล่าไหมไม่รักครับใครเนี่ยเฮ้ย
อีโง่ อีโง่โอ้โหชึบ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 โอ้โหชึบชึบ
เยอะ เยอะ
ดูเหมือนว่าต้องมาทางนี้นะทุกคนโอ้โหเหมือนผมมาเล่นแมปเองเลยทุกคนไม่ได้พานักซีมาเล่นแล้วล่ะ
เยอะ เยอะ ไปแล้ว
เราผ่านแล้ว
เฮ้บ เฮ้บเราผ่าน
จะบอกรักไหมจะบอกรักไหม
ใช่หรอผ่านง่ายจัง เออ จะบอกแล้วไม่บอก
เอางี้
บอกทำไมเราผ่านแล้ว
เรามีเกมให้เล่น เอางี้เรามีเกมให้เล่นทุกคน
เอางี้เรามีเกมให้เล่น <laughs> เล่นอะไรหรอเล่นอะไรหรอ
ถ้าเราผ่านก่อน
เฮ้บ
ต้องบอกรัก
โยโยโย
ถ้าเราผ่านก่อนต้องบอกรักทุกคน
ถ้าเราผ่านก่อนต้องบอกแล้ว
ชึบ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  เราจะไม่โกง
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
ตาต่อไปอ่ะ
เราอย่า ไม่โกงเออไม่รู้อะ
ตาต่อไปอ่ะ ทุกคนชึบชึบมันอยู่ไหนวะทุกคน
แล้วมันต้องไปไงเนี่ยมันไปไม่ได้ตาต่อไปอ่ะ
ไปได้
ไม่อันนี้มันไปไม่ได้ดูดิ
มันไปได้ทุกคนไม่งั้นมันไม่มีแมปมาให้หรอก
ไปไงอ่ะเอ๊บ
หาดีๆ
อ๋อไปอย่างงู้นโอเค
ชึบนี่คนลองให้มันหาดีๆนะทุกคนผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนวะทุกคน
เออ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยปึ๊บปึ๊บไปตรงไหนวะ
อ้าวหาดีๆเนี่ยเนี่ย
ใช่เหรอวะ
เนี่ยเฮ้ย
อ๋อ จริงด้วยทุกคนฟืบโอ้โห
เนี่ย เฮ้ย
ยากมากทุกคนโอ้โหนี่ผมผ่าน
เฮ้ย เหี้ย
เราผ่านเราผ่าน
ชิบหายละ เราผ่านเราก็ผ่านง่ายเกินน้อง
บอกอะไรนะ อุ๊ย ทุกคนดูดิมันต้องบอก lovely อ่ะไอ้เดมิกกี้อ่ะทุกคนต้องบอก
บอกอะไรนะไม่บอกครับ
อ้าวอ้าว
เฮ้บ
โดนแน่ จะบอกไหม
โดนอะไรครับน้อง
ไอ้แก่
โดนอะไรโดนอะไร
ทับกีฟ
โอ๊ยไอ้แก่
พี
เนี่ยมา ด่าไอ้แก่เดี๋ยวจะไปให้บอกเราทำไมเออ
command block ทุกคน บอกมา
น้องสาวเราเป็นคนที่ไหนอะ
S A S P ทุกคนฟึบฟึบแล้วผมจะแบบทำการ command block ทุกคนชึบดูนะโอ้โห
เฮ้ย เล่นดึงทำไมล่ะเฮ้ย คนเขากำลัง จำอยู่
จะบอกไหมทุกคนดูดิจะบอกไหม
ไปไหนต่อมันต้องไปไหนต่อ
นี่ทุกคนจะบอกไหมทับ Q
โยโยโยไปไหนต่อ
Q นัสซีนี่ทุกคน จะบอกไหม
จะบอกไหมไม่บอกไม่บอกเก็บว่าตาต่อไปเออ
ชึบ ได้ ได้ได้ได้โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
ชึบชึบไปไหนต่อดีวะทุกคนไปตรงนี้แล้วกันทุกคน
ต้องไปด้านไหนอะ
นี่เอานี่ไปชึบนี่โดนฟิวนี่นี่นี่ฟิวนี่นี่นี่โหด่านไฟฟ้ามหานาเธอว่ะบึ๊บ Nether
ด้านนู้นเหรอโอเค โอ้ยเวล 7ซะด้วย
ด่าน Nether
ชิบหายละ
เจอแน่ แกอะ
เจอแน่ เจออะไรโห
ชึบชึบมันแพ้แน่ทุกคนไอ้แก่น่ะปึ๊บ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 โอ้โหลูดเสานี่ไปได้ไหมลูดได้ว่ะทุกคนชึบชึบชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยแต่ผมไม่ตายว่ะ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ
โอ้ย
ต้องทำอะไรอ่ะจะบอกแล้วต้องอยู่ไปข้างบนเนี้ยหรืออะไรวะอะไรวะทุกคน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรวะทุกคน เราจะผ่านแล้วนะ
แล้วผ่านแล้วไม่ขี้โกงขี้โกงไม่ขี้โกง
ยอมบอก ก่อนไหม ชึบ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 ทุกคนผมไม่ได้ขี้โกงนะแบบ
ไม่ขี้โกงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อุ้ย
ชึบโอ้โหอีเดตัวเหี้ยปุ๊บขอ
เฮ้ยแกขี้โกงอ่ะเออขี้กำมะลาโกงอ่ะรู้จักปะ
โกงตรงไหนวะทุกคน ไม่ได้โกง ไม่ได้โกงทุกคนผมไม่ได้โกงนะ
ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันจะไปตรงไหนต่อทุกคนโอ้โห
เอ๊บเอ๊บ ไม่ได้โกงโกงโกง
ผมว่าผมจะเปิดประตูวาร์ปว่ะทุกคน
เฮ้ย
มันหาผมโกงอย่างนี้ผมจะตีมันทุกคน
เฮ้ยขี้โกงเฮ้ยนี่ warp warp double warp นี่งงงงงงไอ้แก่งงไอ้แก่งงอะไรอะไรครับ
วาร์ป เอาเอา เอาเอาเอา
อะไรครับน้อง
เอาได้ดิทุกคนผมทำการทับคิวมันทุกคนอ้าว
น้องฆ่าพี่ให้ได้ดิเฮ้ยไม่เอาอย่าใช้ command เฮ้ย
ทับคิว
ไอ้แก่นี่
นัสซี
ได้ยินอย่าใช้ command ดิ
ปึ๊บ ได้
ใช้อาวุธใช้อาวุธฆ่าให้ได้
นี่ไงจบปะจบปะ
เฮ้ย
ทับ TP S S นี่ไง
โยโย่ อะไร
เชื่อ มีทุกคนมันเกรียนอ่ะทุกคนเฮ้ยใช้อาวุธใช่ไหมโอ้โหได้ได้ทุกคนได้ได้ได้
วับ โย่ผมเป็นคนปากแข็งครับผมไม่บอกใครรักใครง่ายๆจำไว้ด้วย
ได้เลย ถ้า
เอ๊บ
ข้า
เอ๊บ
ได้ ต้องบอกนะ
ต้องบอกนะเออ
ฆ่าด้วยอาวุธ
จะฆ่ายังไงหนอ
ฆ่าด้วยอาวุธฟึบฟึบ
อะไร
นี่ไง
ยัง
นี่ไง นี่ไง
ยัง
นี่ไง
ยัง
ตายแล้วทุกคนมันตายแล้วอ่ะแบบมันตายแล้วอ่ะ
ยังเลยยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอาดู เอาดู
<laughs> ยังไม่ตายยังไม่ตาย
มันตายแล้วทุกคนโอ้โหอย่าโกง
ยังไม่ตายเลยหนอ
ไม่หนุกเลย
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
ไม่หนุกเลยฟึบฟึบดูดิทุกคน
<laughs> ไม่หนุกเลย
ฟิวฟิวทุกคนดูนี่ชึบชึบทุกคนเดี๋ยวผมแบบทำการฟลิปมันทุกคนผมทับเคลียร์นี่
<laughs> ยังไม่ตายเลยเนี่ย
ทับเคลียร์เคลียร์นะซีมันจะเคลียร์ให้ไหม
<coughs>
ผมว่าไม่น่าเคลียร์ให้แน่เลยว่ะทุกคน แล้วผมแบบหาทางผ่านด่านนี้ไปแล้วก็ทุกคน
อะ
แล้วก็แบบว่าชึบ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 เดี๋ยวนะผมต้องไปหาทางผ่านก่อนวะบางคนเข้าใจในความต่างบางทีเราดูมันดำดังนี่ทุกคนแล้วก็TP
เอะ เอะ เอะ
A P ชึบ นี่ทุกคนเอ้ามันจะทับคิวทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่ไงมันตายแล้วเว้ยคือ
ยังยังยัง
มันตายแล้วแต่มันแบบไอ้นี่อ่ะทุกคนทับคลิกแม่งเลย
ถือไว้ตลอด
อ่ะแล้วก็โป๊ะจบปะ
เฮ้ย
นี่ไงจบปะชึบชึบทุกคนดูดิโอ้โหก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมวันนี้ผมก็ชนะมันแบบใสๆอ่ะวัยรุ่นชอบอ่ะทุกคนดูนะแบบว่าชึบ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 อ่ะทุกคนผมเปิดประตูวาร์ปไปทีนึงทุกคนก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะทุกคนก็ ใครทักผมมาว่าทุกคนนัสซีมร้องไห้ทุกคนเดี๋ยวแบบมันยิกที่กลับมาทุกคนผมวาร์ปไปชึบชึบชึบมันเข้าเซิร์ฟมาใหม่ว่ะทุกคนผมจะเข้า TP ฆ่ามันอีกแล้วทุกคน ข้อหา โง่เกินใครเย็ดข้อหาโง่เกินใคร
<laughs> โดนเตะข้อหาโง่เกินไป
ดูดิทุกคน ชึบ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 โอเคทุกคนไปแล้วทุกคน
เหี้ย